คุณวิเศษแห่งแมวมงคลเก้าแต้มเนี่ยเขาเชื่อว่าเมียไว้ก็ชนะ เมียไว้ก็ก้าวหน้า เมียไว้ก็ทำอะไรก็จะถึงที่สุดแห่งชีวิต แมวเก้าแต้มเนี่ยนับเป็นแมวหายากในปัจจุบันเนี่ย
สวัสดีครับ คลิปนี้นิตยสารแม่นาค ขอพาเพื่อนๆสายมูแล้วก็สายบุญ ไปอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วัดที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมความงามของวัดนี้ก็มีชื่อว่าวัด เขานางบวช แต่ บางคนเรียกว่าวัดพระอาจารย์ธรรมโชติ ย้อนไปนะครับมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับที่มาของวัดเขานางบวชว่าทำไมจึงมีชื่อว่าวัด เขานางบวช เป็นเรื่องราวของตำนานที่กล่าวว่าในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกเนี่ยมีหญิงสาวเป็นสนมของพระล่วงนะครับชื่อชบา ถ้าหากพูดถึงพระล่วงนี่แน่นอนเลยก็ต้องเป็นสมัยกรุงสุโขทัย ชบานะครับมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายบนโลกนี้มากเลยก็จึง ขอพระล่วงนะครับมาบวชที่ วัดเขาขึ้น เมื่อ ชบาเนี่ยมาบวชเนี่ยก็มี พวกที่เรียกว่าเป็นสนมติดตามนะครับติดตามมาจำนวนหนึ่ง แน่นอนเลยครับสนมพวกนี้ มีแก้วแหวนเงินทอง มีสมบัติ ติดตัวมาด้วย เมื่อชบาบวชสนมพวกนี้เพื่อนๆของชบาก็บวชด้วย ทรัพย์สมบัติที่นำติดตัวซึ่งมีจำนวนมากมายนะครับ เอาไปซ่อนไว้ในถ้ำ ที่ ชบาบวช เรื่องราวของสมบัติเนี่ยสมบัติโบราณเนี่ยมันมีความเกี่ยวพัน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่พูดง่ายๆว่าไม่ใช่เรื่องที่แต่งกันขึ้นมาแต่มีเค้าโครงกันคือมีคนนะครับ สมัยหนึ่งไปพบนะฮะไปพบว่ามีพวกกำไลหยกเป็นหัวพญานาคเนี่ย กำไลหยกหัวพญานาคนี่มีลักษณะสวยงามและเป็นทองเก่านะฮะและมีหยกประกอบด้วยเนี่ยแน่นอนเลยเขาสันนิษฐานว่าต้องเป็นสมัยกรุงสุโขทัย เพราะฉะนั้นเรื่องราวของชบาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องราวที่แต่งขึ้นมาแน่นอนแต่เป็นเรื่องจริง มิฉะนั้นชื่ออำเภอเดิมบางนางบวชจะไม่ปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน ในเมื่อเรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติโบราณเนี่ยมันถูกเล่าขานกันเล่าขานกันก็มีคนนะครับ แอบเข้าไปขุดสมบัติภายในถ้ำ ได้สมบัติไปจำนวนหนึ่งนะครับถือว่า ไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่ก็จริงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ แก๊งโจรกรรมพวกนี้ก็คือ ทุกคนไม่ได้ตายดีแม้แต่คนเดียว บางคนเสียสติ เป็นบ้า ร้องรำทำเพลง กลางถนน นี่คืออาถรรพ์ของสมบัติโบราณ เราย้อนไปนะฮะในวัด แถวแถววัดเก่าๆของอยุธยาที่มีคนไปขุดหาสมบัติไปขุดหาพระเครื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ จุดจบไม่ได้ตายดีแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้น คนที่มีความคิดว่า สมบัติพวกนี้ เอามาแก้จน มันจะทำให้ชีวิตเนี่ย จนยิ่งกว่าขอทานอีก น่ากลัวนะครับ สมบัติอะไรก็ตามเป็นของวัดควรจะอยู่กับวัด หรือแม้แต่ อันนี้ คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ผมฟังจากการลงพื้นที่ สมัยก่อนนะเวลาชาวบ้านมีงานอะไรก็ตามนะครับ ถ้วยโถโอชามต่างๆเนี่ย มาเอา ในบริเวณภายในถ้ำ ที่ชบาฝังไว้ เอาไปได้ครับ แต่ด้วยความโลภฮะ ถ้วยชามพวกนี้มันสวยงาม เก็บไปเป็นสมบัติส่วนตัว จากนั้นเอา ถ้วยชามแตกๆเนี่ยมาคืน สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะฮะเห็นพฤติกรรม จึงทำให้ปากถ้ำนั้นปิด เป็นอันว่า สมบัติโบราณที่ ขุดกันเป็นบ้านเป็นหลังปัจจุบัน ไม่มีทางได้ขุดขึ้นมาอีกต่อไปแล้วทุกอย่างจบนะครับ และภายในวัดเนี่ยมีรูปเคารพของพระอาจารย์ธรรมโชติ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คนในจังหวัดสุพรรณบุรีและ จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยให้ความเคารพ เนื่องจากกราบไหว้ขอพรแล้วจะได้ความเป็นมงคล ท่านจะเชื่อหรือไม่ว่า วันดีคืนดีนะครับ มี คนเห็นพระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ย มาปรากฏร่างแล้วก็เดินตรวจตราบริเวณวัด ซึ่งเป็นการยืนยันว่าพระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ย ท่านมีความรักและมีความเป็นห่วง วัดเขาขึ้นหรือวัดเขานางบวชเป็นอันมาก เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เพื่อนๆสายบุญและก็สายมูนะครับถ้าหากมีโอกาสผ่านไป ที่ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย แวะไปกราบรูปเคารพของพระอาจารย์ธรรมโชติขอความเป็นสิริมงคล ชีวิตของเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ผมยืนยันเลยว่าพระอาจารย์ธรรมโชตินั้น ไม่ใช่แต่งขึ้นมาแต่เป็นเรื่องจริงแม้แต่กรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านยังยืนยันเลยว่าพระอาจารย์ธรรมโชตินี้มีอยู่ มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสายบูแล้วก็สายมุด เรามา เข้าใจกันว่า วัดนะครับเป็นสิ่งที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะพบความสบายใจนะครับ โอเคฮะคลิปนี้อาจจะมีอะไรตะกุกตะกักนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ราบรื่นก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากจังหวัดพิจิตรนะฮะ รถติดมโหฬารเลยฮะติดมโหฬารแล้วก็เห็นพฤติกรรมความเห็นแก่ตัวของคน ขับซ้ายป่ายขวานะฮะทั้งที่มันแทรกไม่ได้มันก็พยายามจะแทรก มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะนะครับ เอาละครับ ขอให้เพื่อนๆกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและขอบารมีของพระอาจารย์ธรรมโชติปกปักรักษาเพื่อนๆของชาติเจ้าพระยาและก็ท่านผู้อ่านนิตยสารแม่นาค ท้ายคลิปครับเป็นเรื่องราววัตถุมงคลดีๆของท่านอาจารย์แขกมันตสยามคลิปนี้เป็นเรื่องราวของแมวมนต์เก้าแต้ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแมวมนต์เก้าแต้มเนี่ยบูชาแล้วดียังไงนะครับเป็นวัตถุมงคลที่สายมูและสายบุญและคนที่ต้องการความเป็นสิริมงคล มีโชคลาภในเรื่องของหน้าที่การงานควรจะหามาบูชาเป็นอย่างยิ่ง คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า กราบขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาตัดสยามแล้วก็ผู้ที่สนใจศาสตร์ความเชื่อสิ่งลี้ลับต่างๆที่มีอยู่ในทุกมุมโลกโดยเฉพาะประเทศไทย วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเครื่องรางของขลัง ในฉบับที่คุณอาจจะไม่ค่อยเห็นก็ได้ อาจจะไม่ค่อยเห็นในเชิงแนวแบบเป็นเครื่องรางซะมากเท่าไหร่แต่ว่า มันมีอยู่จริงแล้วก็หาคนที่มีความเข้าใจในการทำหรือสร้างเครื่องรางของขลังประเภทนี้ออกมาให้คนทั่วไปได้รู้จักหรือนำไปใช้เนี่ยค่อนข้างจะหายากนิดหนึ่ง ในวันนี้วัตถุมงคลประจำวันนี้นี่เป็นเครื่องรางที่เรียกว่าอ่า เป็นเครื่องเสริม สิริหรือโชคหรือเสริมอำนาจบารมีของบุคคล ทั่วไป รวมถึงขุนน้ำขุนนางหรือจักรพรรดิ หรือกษัตริย์เลยก็ว่าได้
ค่ะ
ในสมัยอดีตเนี่ยมันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งเอาไว้เสริมมงคล ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะคนจะรู้ว่าถ้าเป็นกษัตริย์ต้องมีช้างเผือก
อืม
อืม
อ่าอะไรประมาณแบบนี้แต่ในมันจะมีโฉลกที่ว่าด้วยเรื่องสัตว์มงคลเนี่ยอยู่หลายประการมากแต่ปกติเราจะต้องหาสัตว์ที่มีชีวิตจริงอ่าเพื่อนำมาใช้เป็นเพื่อนำมาเลี้ยงอ่าให้อยู่ในอานัตหรือเป็นบริวารที่เราเลี้ยง เลี้ยงดูหรือเปรียบเสมือนว่า สัตว์เหล่านั้นเป็นบริวารเราอย่างกษัตริย์พระจักรพรรดิตาธิราชก็ต้องมีช้างเผือก
อืม
อย่างน้อยสามเชือกถึงจะเป็นจักรพรรดิตาธิราชได้อะไรประมาณแบบนี้
อืม อืมอืม
ในไทยเราเนี่ยมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีอยู่ตามวัดวาอารามทุกวัด บ้านเรือนที่รักชอบสัตว์ประเภทนี้ก็มีอยู่จำนวนมากก็คือแมว
แมว
นะแมวเนี่ยนับเป็นเครื่องบรรณาการในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน สมัยตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยก็มีการ นำแมวเป็นเครื่องบรรณาการไปถวายควีนอลิซาเบธ และรวมถึงมีการนำแมวเนี่ยเป็นเครื่องบรรณาการไปถวายอย่างประเทศต่างแดนเป็นจำนวนมาก รวมถึงถ้าเอาเด่นชัดเลยก็คือในสมัยรัชกาลที่ห้า ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านมีการนำแมว อ่าที่เรียกว่าสายพันธุ์วิเชียรมาศเนี่ย เอาไปเป็นเครื่องบรรณาการหรือเอาไปเป็นของฝาก ให้กับราชินีต่างประเทศหลายๆประเทศจนแมววิเชียรมาศเนี่ย มีปัจจุบันได้มีการถูกพัฒนาสายพันธุ์ในหลายๆประเทศแล้วก็มีออกมา ในเชิงหลายสายพันธุ์ ลักษณะของแมววิเชียรมาศก็คือจะมี อ่าจะมีจุดแต้มอยู่บนตำแหน่งตัว อ่าบางคนเนี่ยก็จำสับสับกันระหว่างกับแมวเก้าแต้ม
อืม
แมววิเชียรมาศก็จะมีตำแหน่งแมวจะมีตำแหน่งอยู่บนตัวเก้าตำแหน่งเหมือนกันแต่จะไม่ย้ายตำแหน่ง
อืม
แต่แมวแมวที่เราพูดถึงและนำมาสร้างเป็นเครื่องรางเนี่ย อ่าวันเนี้ยเรานำวัตถุมงคลหรือเครื่องรางในแนวทางเครื่องรางของเครื่องบรรณาการ ก็คือเครื่องเสริมสิริมงคลในตัวเสริมอำนาจบารมีในตัวเนี่ยเอามาทำและให้สมาชิกได้รู้จักก็คือแมวมนต์เก้าแต้ม
แมวมนต์เก้าแต้ม
อ่าแน่นอนวัตถุมงคลวันนี้เป็นแมวก่อนเราจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยอาจารย์แขกออกแมวแล้วนะไม่มีคาถานะคาถาก็เมียวเมียวเมียวเหงาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออไม่มีไม่มีคาถาบอกไว้ก่อนเลยแต่เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องแมวให้ฟังก่อน แมวเนี่ยนับเป็น สัตว์ที่มีความเป็นมงคลสูงคู่กับไทยมาอย่างช้านาน แมวเนี่ยมีทั้งแมวที่เป็นกาลกินีและก็แมวที่เป็นมงคล แต่แมวชนิดหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้หาดูได้ยาก ถ้าเป็นแมวที่มีชีวิตจริงๆมีชีวิตจริงๆแล้วอยู่ในสายพันธุ์นี้จริงๆปัจจุบันเนี่ยเคยมีการซื้อขายกันอยู่ที่ตัวหนึ่งหลายล้านบาท อ่าแมวเป็นๆเลยนะซื้อขายกันอยู่ที่ตัวหลายล้านล้านบาทก็คือแมวเก้าแต้ม ลักษณะของแมวเก้าแต้มเนี่ยก็คือขาเนี่ย จะเหมือนสิงโต อ่าหน้าหน้าเนี่ยก็คือจะเหมือนสิงโตคือจะเหมือนสิงโตทุกสัดส่วนเลยก็คือขาใหญ่กะโหลกกลมหูตั้ง อ่าหางยาวอะไรแบบนี้ก็คือมันจะมีลักษณะของสัตว์ที่มีอำนาจ แต่บนลายบนตัวมันเนี่ยก็จะมีจุดแต้มตามตำแหน่งเก้าตำแหน่ง แล้วแต่จะผลัดเปลี่ยนไปอยู่ตรงไหนแต่ขอให้มีตามครบตามตำแหน่งเก้าตำแหน่งคือเก้าจุดเนี่ย ก็ถือเป็นแมวมงคล คุณวิเศษแห่งแมวมงคลเก้าแต้มเนี่ยเขาเชื่อว่ามีเอาไว้ก็ชนะ มีเอาไว้ก็ก้าวหน้ามีเอาไว้ก็ทำอะไรก็จะถึงที่สุดแห่งชีวิตแมวเก้าแต้มเนี่ยนับเป็นแมวหายากในปัจจุบันเนี่ย ถ้าจะบอกว่าแมวอะไรหายากที่สุดก็น่าจะต้องเป็นแมวเก้าแต้มนี่แหละ แมวเก้าแต้มเนี่ยโผล่ออกมาให้เห็นเนี่ย สิบยี่สิบปีมีสักตัวหนึ่งไม่ใช่ว่ามีเรื่อยๆนะ
โห
สิบยี่สิบปีอ่ะจะเจอแมวเก้าแต้มสักตัวหนึ่งในไทยเราเนี่ยรวมถึงต่างประเทศด้วยแมวเก้าแต้มเนี่ยก็เลยกลายเป็นแมวที่หายไป เป็นแมวที่หายสาบสูญไปแล้วแต่ปัจจุบันก็ยังมีบางตัวที่เขารักษาไว้แล้วก็ มีกะมีบางตัวที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะมีการ แต่คนที่เลี้ยงนี่ก็โคตรรวยอ่ะ
อืม
ก็สมกับตำแหน่งแล้วก็ตามตำราโบราณที่บอกว่าใครมีแมวเก้าแต้มเนี่ย จะนำมาซึ่งวาสนาเงินทองโชคลาภอำนาจ ไม่ขัดไม่ไม่ขัดสนอยู่ตลอดเวลาก็เปรียบเสมือนกับก้าวหน้าก้าวอยู่ตลอดเวลา คราวนี้ ในวิชาไทยโบราณเนี่ย เขาก็มีเครื่องรางอ่าเขาก็มีเครื่องรางเขาก็มีเครื่องรางชนิดหนึ่งที่เรียกว่าวิชาแมวมน อ่าวิชาแมวมน วิชาแมวมนเนี่ยก็จะมีแมวอยู่สามประเภท ก็คือแมวที่เกี่ยวกับเรื่องความก้าวหน้า ก็คือแมวเก้าแต้มเขาเรียกเก้าแต้มแมวมน อีกแมวหนึ่งก็คือเป็นแมวที่เกี่ยวกับเรื่อง อ่าปราบพูดผีปีศาจอ่าเป็นแมวที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องการปราบพูดผีปีศาจเขาเรียกว่าโกนจาแมวมนก็คือเป็นแมวดำโกนจาแมวมน
โกนจา
แล้วก็มีอีกแมวอีกพันหนึ่งอันนี้เป็นแมวปีศาจ มีไว้สำหรับทำคุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำ
อ่า อืม
นำสิ่งชั่วร้ายเข้าหาคน อ่าก็ตรงชื่อเลยก็คือแมวปีศาจ อ่าก็คือเป็นแมวเป็นแมวดำแต่รูปร่างอัปลักษณ์อ่าตาแดง
นะ
อ่าตาแดงนั่นนะเขาเรียกแมวปีศาจก็วิชาแมวมนต์มีทั้งหมดสามประเภท แต่แมวปีศาจเนี่ยก็อย่างที่บอกนะมันเอาไว้แกล้งคนเราก็ไม่ได้ทำออกมา
อืม
ส่วน แมวที่เราทำเนี่ยเราเน้นทำที่แมวเก้าแต้มก่อน แล้วเราก็ผนวกกับวิชาความเชื่อหลายๆสายรวมถึงชาวไทยใหญ่ด้วยไทยใหญ่เขาก็มีความเชื่อเรื่องแมวเก้าแต้มว่าใครเลี้ยงเอาไว้เนี่ยก็จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าอยู่เสมอ ในตำนานของพม่าเนี่ยเขาเชื่อว่าบุเรงนองเนี่ยก็เลี้ยงแมวเก้าแต้มนะแมวเก้าแต้มนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์หรือสัตว์คู่บารมีของผู้มีบุญ คราวนี้ ปัจจุบันเนี่ยเรากลับมาว่าถึงตัวเรา ไอ้ตัวเราเนี่ยลำพังดวงในตัวเราอาจจะทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดได้ยาก นึกออกไหมเราอาจจะทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดได้ยาก
ค่ะ
คนโบราณก็เหมือนกันมันจะบอกว่าวิชาสิ่งวิชาเหล่านี้มันเป็นวิชาเสริมสิริมงคลเพิ่มขึ้นมาในตัว ก็คืออย่างถ้าอาศัยตัวเราเพียวๆเนี่ย มันก็ว่าด้วยเรื่องดวงเราอ่าเหมือนกับคนเป็นผู้นำอย่างกษัตริย์เนี่ยถ้าอาศัยดวงกษัตริย์เพียวๆเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับว่ายังธรรมดา
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีช้างเผือกมาอยู่ในความครอบครองเนี่ยเพราะช้างเผือกมันจะมีตระกูลเหมือนแมวช้างเผือกก็จะมีตระกูลพรหมพงศ์มาจากพรหมมาจากพระอินทร์มาจากพระนารายณ์มาจากพระอิศวร
อืม
มาจากพระอะไรหลายๆอย่างหลายๆตระกูลเนี่ยเขาก็เชื่อว่าถ้าช้างเผือกมาอยู่ในอนัตบริวารเนี่ยเท่ากับกษัตริย์คนนั้นเนี่ยบารมีแผ่ไพศาล ถึงขั้นประเทศเทวาที่แปลงร่างมาเป็นช้างเผือกตามตระกูลเหล่าต่างๆเนี่ย
ยังไปบริวาร
มาอยู่มาหามาสู่มาอยู่มาเป็นบริวารก็เปรียบเสมือนตัวเองเนี่ยมี อำนาจวาสนาบารมีที่แผ่ไพศาลเหมือนรัชกาลที่เก้าเนี่ย
อืม
อืม
รัชกาลที่เก้านี่มีช้างเผือกหลายเชือกมาก
อืม
ก็เลยเขาบอกว่า บุญบารมีท่านถึงขั้น กษัตริย์ตาธิราชถ้าเป็นสมัยก่อนนะ
อืม ครับ
รัชกาลที่เก้าเราเนี่ยถือว่าเป็นพระกษัตริย์ตาธิราชเนี่ยก็คือเป็นมหากษัตริย์อันยิ่งใหญ่เพราะมีช้างเผือกอยู่หลายเชือก
อืม
อ่าคราวนี้ พอมาถึงชาวบ้านธรรมดาร้านตลาดทั่วไปหรือขุนน้าขุนนางเนี่ย เขาก็อยากจะมีความเป็นมงคลในตัวเองมันตำราโบราณก็เลยมี มีการเลี้ยงนกเขาชวา
อืม
อ่า
อ่าเพื่อเสริมบารมีเอาจากรูปทรงเอาจากการขันของเสียง
อืม
ก็คือเลี้ยงนกเขาชวาจะเห็นว่าคนโบราณเก่าๆเลย
อืม
มักจะชอบเลี้ยงนกเขาเพื่อเสริมสิริมงคล
อืม
อ่าก็ มีการเลี้ยงม้าอ่าม้าก็จะมีอีกก็จะมีม้ามงคลตามตำราวิชาการดูม้า
อ่า อ่า
มีการเลี้ยงม้าเลี้ยงมงคลเลี้ยงวัว
อืม
วัวนี่ก็มีตำราดูวัวมงคล
อืม
เลี้ยงควายอ่าควายก็มีตำรามงคล
อืม อืม
เลี้ยงหมาหมาก็มีนะตำราหมามงคลอ่าสุนัขเนี่ยก็มีตำราสุนัขมงคล
อืม
แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่นับเป็นของสูงก็คือแมว
อืม
อืม
แมวเนี่ยเป็นสัตว์เป็นสัตว์ที่มีคุณวิเศษหรือคุณลักษณะหรือชาติพงเนี่ยสูงเทียบเท่า น้อยน้อยกว่าช้างเผือกนิดเดียว
โอ้ยน้อยน้อยกว่าช้างนิดเดียว
อ่า ช้างเผือกแมวเนี่ยมีศักดิ์สูงน้อยกว่าช้างเผือกนิดเดียวแมวถึงกลายเป็นเครื่องราชบรรณาการมาทุกยุคทุกสมัยยันปัจจุบันก็ยังเป็น เราจะเห็นว่าถ้าเป็นตำราไทยโบราณการขึ้นบ้านใหม่จะต้องมีแมว เขาจะต้องมีแมวด้วยนะเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้แล้วเนี่ย
อืม
อืม
การที่จะขึ้นบ้านใหม่เนี่ยเขาจะต้องมีแมว อ่าเป็นของที่นำไปขึ้นบ้านใหม่
แมวจริง
แมวตัวจริงๆเลยจะต้องมีแมวตัวเป็นๆเลยนะ
อืม อืมอืม
อ่าอยู่อยู่ในวันที่ขึ้นบ้านใหม่เหมือนกับเป็นของเขาเรียก เครื่องเครื่องเครื่องการขึ้นบ้านใหม่ก็คือจะมีแมวมีครกมีสากกระเบือมีอะไรเงี้ยคือเขาจะมีของเขาแต่หนึ่งในนั้นต้องมีแมว
อ่าอ่าอ่า อ่า มีแมว
ๆอืม
อ่าแล้วแมวก็ต้องเป็นแมวมงคลด้วย
อืม
อืม
แม้กระทั่งการแต่งงานเนี่ยก็ยังต้องมีแมวนะ
อืม
อ่าถ้าเป็นไทยโบราณอ่ะการแต่งงานอะไรก็ยังต้องมีแมว
อืมอืม
แมวเนี่ยถือเป็นสัตว์มงคลชั้นสูงบุรพาจารย์ในสมัยอดีตอ่ะเขาก็เลยมีวิชาว่าด้วยเรื่องแมวมน แมวเนี่ยเป็นวิชาของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์อ่างทองนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ไม่มีอยู่จริงมโนไม่ใช่นะ วิชาแมวมนเนี่ยเป็นของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์อ่างทองท่านเรียนมาจากไหนเนี่ยเราก็ไม่ได้เคยถามอาจารย์ไว้แต่เราเนี่ย
อืม
รับสืบทอดวิชาเนี่ยมาจากอาจารย์เกรียงวัดวังน้ำเย็น แสวงหาอ่างทอง จันเกียงเนี่ยแกก็สอนวิชาแมวมนต์แล้วก็อธิบายทั้งหมดเลย จนเราก็เนี่ยแกก็อธิบายว่าคนสมัยก่อนอ่ะ มันหาแมวจริงไม่ได้ แล้วก็ไม่ขยันจะเลี้ยงแมว
อืม อืม
อ่าก็เลยมีการเอาไม้เนี่ยมาแกะสลักเป็นรูปแมวตามนามมงคล
อืม อืม
โดยคือการเรียนภาษาขอมเนี่ยมันก็จะมีการอ่าอักขระตามวันเกิดทั้งเจ็ดวัน
อืม
เราเกิดวันอะไรคำนวณวันเดือนปีทักษะแล้วเนี่ยเราก็ไปหาไม้ที่เป็นมงคลนั่นน่ะมาแกะเป็นแมว มันก็จะในตำราทักษะจะมีบริวาร
อืม
เนี่ยตัวไหนที่บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีแมวนี่เป็นสีหรือสิริ
อืม
เราก็ต้องนับเลยว่า
สิ
เวลาเรานับทักษะแล้วตกสิริหรือสีเนี่ยอยู่ที่ตัวตัวไหนเป็นตัวแทนในนามของไม้ตัวไหน
อืม
เช่นถ้าเกิดเป็นตะเคียน ก็จะไปหาไม้ตะเคียนมาแกะ
ไม้ตะเคียน
อื
อ่า
ม
ตะตะถาทนะถ้าเกิดเป็นตะเคียนเนี่ยก็ไปถ้าเป็นตะก็เอาตะเคียนตะแบก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าลงตะก็จะตะเคียน
อืมอืม ตะเคียนอืม
อ่าเอาไม้ที่เป็นมงคลตะเคียนทองเงี้ยมาแกะ
อืมอืม
อ่าเอามาเอามาแกะแล้วก็ อ่าสร้างมาเป็นแมวมนให้อยู่ในลักษณะของตัวสีก็คือเป็นสิริ เขาก็จะเอาไว้ใกล้ๆเป็นตุ๊กตาแมวเนี่ยไว้ใกล้ๆกับที่ทำงาน ไว้กับที่นั่งบ่อยๆหรือแกะเป็นตัวเล็กๆพกไปไหนมาไหนอะไรแบบนี้
อืม
อ่ามันเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องเสืออำนาจ ปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรเนี่ยกำลังจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไร มักจะสำเร็จได้ยากเพราะว่าหนึ่ง ไม่มีเวลาไปเข้าวัดทำบุญไม่มีไม่
ใช่
ไม่มีเวลาไม่มีทรัพย์ในการไปบริจาคทาน และผู้ผู้กับผู้ถ้าเริ่มทำตอนนี้กว่ามันจะสะสมบารมีให้ถึงที่สุดและได้ใช้มันก็เป็นเวลานาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าวิชาเนี่ยเหมาะและ เหมาะและกับการที่จะนำมาเสริมบารมีให้กับตัวเอง อ่าเป็นเป็นนำวัตถุมงคลที่นำมาเสริมบารมีให้กับตัวเองได้ เราก็เลยได้ทำเก้าแต้มแมวมน อ่าก็คือวิชาแมวสามประการเนี่ยเราเอาแมวมนทำทำแมวมนขึ้นมา
อืม
ในแมวมนเนี่ยเราทำอยู่ในท่า เหมือนกับ เป็นบริวารน่ะเหมือนกับเราเดินไปไหนแล้วก็เดินคอเคลียร์กับเราแล้วก็
มาเดินตาม อ่าฮะ
อ่าดูสัตว์สอดสายสายตาดู ดูคนที่จะมาดูโชคดูลาภดูอะไรให้เราอะไรเงี้ย แล้วเราก็มีฐานยืนอยู่บนฐานเนี่ยบนฐานของแมวเนี่ย ถ้าเราส่องไปเราจะเห็นแต้มก็คือมันจะมีห้ากับห้ากับสามไอไอมันจะมีมันจะมีห้าเนี่ย
หกกับห้าป่ะอาจารย์
ไอหกกับหกกับสาม ไม่มันจะเป็นหกกับสามดิ อ่ามีหกกับสามใช่หกกับสาม
สามใช่ไหมอาจารย์
อ่าของกระสาม
เนื้อต้องมีหกกับสามเป็นเป็นตำแหน่งวิชาไพ่เก้า
อืม อืม
อ่าเป็นวิชาหกกับสามที่เป็นไพ่เก้าแต่ถ้า ห้ากับสี่นี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะไม่ได้ใช้กษัตริย์
อ่ะ ค่ะ
ถ้าใช้กษัตริย์นี่ต้องเป็นหกกับสาม
ค่ะ
หกกับสามเนี่ยเป็นวิชาไพ่เก๊าที่ว่าในเรื่องเก้าแต้ม
อืม
เก้าแต้มตรงนี้หมายถึงกินแล้วก็ชนะทั้งหมดมันก็เลยตรงเคสกับแมว
อืม
อันนี้ไม่มีในตำรานะอาจารย์แขกเนี่ย
ค่ะ
เอามาใส่ประยุกต์ใส่เอาเองด้วยภูมิปัญญาตัวเองก็คือใส่เอาเอง ที่ฐานเนี่ยก็เป็นยันกำเนิดยันกำเนิดนี่คือทำให้สรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีชีวิตกำเนิดเกิดขึ้นมาได้ ส่วนผงข้างในเนี่ย ผงข้างในเนี่ยเราใส่เป็นผงคาดผงที่เกี่ยวกับเรื่องแร่ อาถรรพ์ผงสะเก็ดดาว ผงโภคทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยผงมหาอำนาจก็คือให้ตรงกับตำวิชาแมว เราก็เลยใส่ใส่ผงพวกนี้ไปตามตำราวิชา อ่าเพื่อให้ตรงกับคุณลักษณะของแมว เราก็เลยเนี่ยนำนำเหนอของมันต้องมีอ่าวันนี้ก็คือนำเสนอของมันต้องมีเก้าแต้มแมวมน
เก้าแต้มแมมหมุน
สัตว์มงคลที่เสริมสิริมงคลในตัวให้มีบารมีมากขึ้นอ่า
อืม
เราให้เช่าในราคาที่ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
อ่าราคาที่ หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
เช่าได้ทุกคนพกพกไม่ต้องพกสูงหรอกนะพกต่ำได้
อืมให้เป็นบริวาร
พกใส่พวงกุญแจพกไปให้มันเป็นบริวาร
อืม
หรือเอาไปตั้งไว้ทำโต๊ะเอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานเนี่ยดีนะเปรียบเสมือนว่า มันเป็นองครักษ์พิทักษ์เราอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นองครักษ์พิทักษ์เราเราพกติดตัวเนี่ยมันก็เหมือนกับเรามีสัตว์มงคลที่อ่าเสริมสิริเสริมบารมีตัวเราได้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นี่กับความรู้เรื่องเก้าแต้มแมวมน
อืม
อ่าพอประมาณแล้วก็ว่าในเรื่องคุณลักษณะของแมว
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ก็มีตำแหน่งอยู่ในบนตัวมันเลยเก้าจุดเหมือนกันที่เราทำไว้อ่าอยู่บนสิริมงคลของตัวแมว
อืม
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวต่อไปแม่งทำกันเต็มอ่ะเก้าแต้ม
อืม
แน่นอน
แมวมนแต่ที่ตอนนี้ยังไม่เห็นแค่ใครทำนะเนี่ย
อืม
แต่ต่อไปจะมีแน่เก้าแต้มแมวมนอันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะ มหาชนวนที่เราสร้างขึ้นมาจากชนวนมวลสารว่าด้วยตามตำราหลายอย่าง อ่าก็ทำออกมาเป็นเก้าแต้มแมวมน ใครที่สนใจก็รีบติดต่ออ่าให้เช่าในราคา
หนึ่ง
หนึ่งพัน
หนึ่ง
พันบาท
บาท
พัน บาทนะ ในเทปนี้ก็เรื่องเก้าแต้มก็เอาไว้เท่านี้ก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับเรื่องต่อไป
ค่ะ